ไม่ยอมเป็นอะไรร้องไห้ทำไม
เพคะ เถียงไม่ทันมัน
ขอโทษเขาหรือยัง
เจอเรายังไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาไม่ ฟังเลยไงน่ะ
มันไม่ฟังเลย
โธ
เอาไง่
ไม่ทำไมไม่พูดไปเลยล่ะ
จัดการสิเพคะ หนีจัดการใช่ไหม
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเขาไปคุยเองครับ
ไปคุยเลย
เออคุณครับ
นี่คุณเป็นใครเนี่ยฮะอยู่ๆเนี่ยเดินมาดูเนี่ยนะไม่ดูตามม้าตามเมืองเลยนี่เธอรู้หรือเปล่าฉันเดินมาตั้งนานกับพี่ฉันเนี่ยเห็นไหมแล้วมาเดินชนฉันเจ็บมากเลยหากว่าแขนฉันจะเป็นแผลขึ้นมาทำยังไงแล้วดูสิชุดฉันก็ราคาแพงนี่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยนะต้องชดใช้ค่าเสียหายแล้วคุณก็
คือว่า
นี่ใส่ไม่ดี
อุ้ย เป็นอะไรอ่ะ
เถียงไม่ทัน
ไม่ทันครับผม หนู
คอย
สาม
สามคน
สามงวดนี้สามหรืออะไร
ไปครับคุณ
ไม่ต้องมาจับ